ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกๆชาวม.5 ที่รักทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาเศรษฐศาสตร์ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ เราลูกๆคงรู้จักบ้างแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะขอกล่าวถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 8 นะคะ ฉบับที่ 8 ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก็ขอเรียกสั้นๆว่าแผนพัฒน์ก็แล้วกันนะคะ มาดูแผนพัฒนาฉบับที่ 8 เน้นการพัฒนาคน เน้นคนเป็นศูนย์กลางนะคะ ตรงนี้นะคะฉบับที่ 8 เนี่ย หลังจากได้พัฒนาถนน การไฟฟ้าประปา เป็นการพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐานมาแล้ว ก็หันมาพัฒนาที่คน เน้นการพัฒนานะคะ พัฒนาคนค่ะ เน้นการพัฒนาคนเป็นศูนย์กลางนะคะ ฉบับที่ 8 ต่อมาฉบับที่ 9 ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ค่ะ เริ่มใช้นะคะ ในการกำหนดนโยบายต่างๆ เพราะว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นักเรียนทุกคนเรียนไปแล้วนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงใช้จนถึงแผนที่ 12 ปัจจุบันแผน 12 นะคะ ที่ลูกๆอยู่ตอนนี้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 ถึงปีพ.ศ. 2564 ค่ะ เราก็ยังใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมโดยใส่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปในตัวนโยบายเลยนะคะ ในการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ ก็ขอให้ลูกๆทุกคน มีความสุข นะคะ มีความสุขทุกคนค่ะ ค่ะ ถ้ามี ปัญหาข้อสงสัยใดๆ ก็ให้พวกเรา สอบถามเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ